การใช้เชือกที่เออเราเอาไว้ล่าสัตว์นะคะ
เออมาดูว่าเขาจะล่าสัตว์ยังไงครับ ตามวิถีของชาวคาวบอยครับผม
ระวังลูกวัวของทางพวกเราด้วยนะคะ ลูกวัวเราไม่ให้จับนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เออ โอ้โห โอ้โห อ่า
เอ๊ะห่วงห่วงเขาดัดลวดเอาไว้หรือเปล่านะทำไมมันมันแข็งขนาดนั้นล่ะ
<laughs> เป็นความสามารถเฉพาะด้านครับหัวหน้าครับ เออ นี่นี่ควงขึ้นควงบนควงลงควงล่าง ว้าว สุดยอด
เห็นอย่างนี้นี่แสดงว่าผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วงนะคะ
อ่า
เป็นความสามารถพิเศษจริงๆอ่ะปรบมือค่ะ
ปรบมือขอบคุณนะครับที่ความความสนุกสนานให้กับพวกเรา